สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีกิจกรรมวันภาษาไทยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมระลึกวิถีสี่ภาคนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปรับชมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นการแสดงของภาคกลางค่ะ แสดงให้ถึงวัฒนธรรมของภาคกลางค่ะ
และการแสดงที่เรากำลังรับชมอยู่นะคะ เป็นการแสดงของภาคเหนือค่ะ แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรม และมรดกที่สืบทอดต่อกันมาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรับชมการแสดงของภาคใต้นะคะ แสดงให้เห็นถึงการรักษาวัฒนธรรมและการสืบทอดประเพณีไทยค่ะ
และการแสดงถัดไปนะคะ เป็นการแสดงของภาคอีสาน แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนอีสานและประเพณีค่ะ
ค่ะสำหรับลำดับถัดไปนะคะ หนูจะพาทุกคนนะคะไปสัมภาษณ์ รุ่นเพื่อนโรงเรียนเมืองถลางค่ะ
ค่ะว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้รับอะไรบ้างในวันงานภาษาไทยค่ะ
วันนี้ครูรู้สึกยังไงกับวันภาษาไทยคะ
ค่ะก็รู้สึกประทับใจกับกิจกรรมของนักเรียนนะคะ ที่ส่งเสริมความเป็นไทย แล้วได้มองเห็นศักยภาพของนักเรียนเรา อนุรักษ์ความเป็นไทยได้เห็นกิจกรรมละเล่นของของไทยเรา รู้สึกว่าเด็กรุ่นนี้ยังไม่ลืมความเป็นไทย ซึ่งมันความสำคัญกับชาติไทยเรา เยาวชนเราอ่ะต้องรู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้ รู้สึกดีใจและภูมิใจมากค่ะ ที่นักเรียนเราได้ตระหนักสิ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะเออวันนี้นะคะครูรู้สึกประทับใจอะไรในกิจกรรมวันภาษาไทยเหรอคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็กิจกรรมสังเกตได้ว่าเป็นกิจกรรมเอ่อในภายใต้สี่ภาคใช่ไหมคะก็ประทับใจการแสดงของทั้งสี่ภาคนะคะ แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์นะคะ ของแต่ละภาคว่ามีกิจกรรม มีการแสดงประจำภาคอะไรบ้าง แล้วก็การเตรียมการนะคะ การแต่งกายของนักเรียนวันนี้คือโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ประทับใจในการแสดงของทุกๆภาคมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟุกเออวันนี้นะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่ามีความประทับใจอะไรในกิจกรรมวันภาษาไทยคะ
ครับก็ได้ย้อนระลึกถึงชุดไทยครับก็แบบ ให้นักเรียนทุกคนแบบได้ใส่ชุดไทยมาโรงเรียนครับ แบบเป็นจารึกวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทยครับ มีอะไรไหมครับ
ก็เอ่อได้รับกิจกรรมอะไรไหมคะจากกิจกรรมนี้
ครับได้
ความประโยชน์
ประโยชน์ก็เนี่ยครับ รำลึกอ่าเหมือนกับว่าแบบสืบสานชุดไทยอะครับให้มัน
อ๋อ
ส่งต่อลูกหลานครับ
อ๋อ ขอบคุณพี่ฟุกด้วยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ครูรู้สึกยังไงกับวันภาษาไทยและประทับใจอะไรบ้างคะ
อ่าในวันภาษาไทยของเราปีนี้นะคะอ่าในส่วนของความรู้สึกเนาะปีนี้ก็จะมีอ่าเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนิดนึงอะค่ะเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเราจะจัดวันภาษาไทยที่บนหอประชุมใช่ไหมคะซึ่งปีนี้ค่ะวันภาษาไทยเราจัดบนหอประชุมไม่ได้ค่ะเพราะว่าหอประชุมของเราเนี่ยมีการซ่อมแซมนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเนาะเราก็จัดกันในบริเวณหน้า เขาเรียกว่าหน้าเสาธงเนาะเพราะว่าเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปปีนี้ก็จะอาจจะดูเล็กๆนิดนึงแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายความเป็นภาษาไทยนะคะสำหรับความประทับใจก็คือเด็กๆทุกคนนะคะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีมากน่ารักมากค่ะเรียกเมื่อไหร่ก็คือมาพร้อมกันค่ะแล้วก็หวังว่านะคะปีปีโอกาสโอกาสหน้าและปีต่อๆไปนะคะเราก็จะจัดแบบนี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูรู้สึกอย่างไรกับวันงานภาษาไทยคะ
รู้สึกประทับใจในปีนี้นะคะที่นักเรียนได้จัดกิจกรรมออกมาเป็นในรูปแบบของสี่ภาคนะคะทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยทั้งสี่ภาคที่แสดงออกมาในรูปแบบของ วัฒนธรรมนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในปีนี้เนี่ยนักเรียนนะคะก็ให้ความร่วมมือนะคะในการจัดกิจกรรมทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะก็ รู้สึกว่ามีความประทับใจมากจากโชว์การแสดงทุกๆอย่างที่นักเรียนให้ความร่วมมือค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูรู้สึกยังไงแล้วก็ประทับใจอะไรในงานภาษาไทยคะ
ในงานวันภาษาไทยชื่อระลึกวิถีถิ่นสี่ภาคนะคะความประทับใจก็คือได้เห็นวัฒนธรรมทั้งสี่ภาคเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้และนอกจากนั้นก็ได้เห็นความร่วมมือของนักเรียนในการทำกิจกรรมแล้วก็ความร่วมมือของนักเรียนคนอื่นๆที่ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้เสร็จแล้วทีนี้การที่เรามีรากเหง้าของวัฒนธรรมเนี่ยค่ะก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปได้ในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมวันภาษาไทยเรารู้สึกยังไงบ้างคะและรู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ
เอ่อได้รู้ว่าภาคไหนแบบแต่งตัวกันแต่งตัวแบบไหนกันครับ
ก็แบบความประทับใจของผมนะครับก็คือการแสดงแต่ละการแสดงนะครับก็ดูแบบเอ่อเข้าลึกถึงแต่ละภาคดีครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะรู้สึกยังไงในวันภาษาไทยและรู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ
รู้สึกยังไงก็รู้สึก ตื่นตาตื่นใจในการแสดงของของเราเนาะจากวัฒนธรรมท้องถิ่นนะแล้วก็ภูมิใจที่เห็นเรามีความกล้าแสดงออกเนาะได้นำวัฒนธรรมต่างภาคทั้งสี่ภาคนะคะมาแสดงให้น้องๆดู
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับงานกิจกรรมวันภาษาไทย คุณมีหน้าที่ทำอะไรและได้ประโยชน์อะไรจากวันภาษาไทยบ้างคะ
ได้ร้องเพลงวันภาษาไทยค่ะอืมถามว่าได้อะไรจากวันภาษาไทยนะคะหนึ่งเลยนะคะ ได้แสดงความสามารถของตัวเองนะคะสองได้เห็นความรู้ความสามารถของเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็มีความรู้หลายอย่างสนุกเพลิดเพลินค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะในกิจกรรมวันภาษาไทย คุณได้ทำอะไรและได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ครับส่วนตัวผมเองนะครับก็ได้แต่งตัวในชุดไทย และก็สิ่งที่ได้รับประโยชน์นะครับก็คือได้เห็นความเป็นมาของประเทศไทยเราว่าแบบแต่ละภาคมีการแสดงอะไรบ้าง แล้วก็ที่ได้แต่งตัวในชุดไทยวันนี้ก็แบบรู้สึกภาคภูมิใจครับเพราะว่าชุดนี้ก็ไม่สามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงกับงานภาษาไทยแล้วก็ประทับใจอะไรคะ
ก็รู้สึกว่านักเรียนมีความร่วมมือกันดีเนาะนะครับ แล้วก็มีการจัดการในเรื่องของการจัดแสดงกิจกรรมต่างๆ หน้าเสาธงกันดีมากเลย แล้วก็อึ้งถึงความสามารถของนักเรียนของโรงเรียนเมืองถลางของเราที่ที่ที่มีความสามารถที่ว่าบางครั้งคุณครูเองก็ไม่คิดว่านักเรียนจะมีความสามารถได้มากขนาดนี้เนาะนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับงานภาษาไทยบ้างคะ
ร้อนมากครับ
แล้วคุณล่ะคะ
รู้สึกประทับใจครับ
แล้วความประทับใจของคุณคืออะไรล่ะคะ
ผมไม่ได้บอกว่าผมประทับใจนะครับ ฝนไม่ตกครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูการหล่อเทียนพรรษากันค่ะ